สวัสดีครับทุกท่านฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆมานำเสนอ วันนี้ขอเสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ พระพรหมบัณฑิตประยูรธรรมจิตโตกล่าวไว้ว่า ยามโลกลุกเร่าร้อนเป็นไฟ โควิดระบาดไปทั่วล่า บันเทิงรื่นเริงไฉนประมาท รีบตื่นมิชักช้าหยุดเชื้อมหาภัย เจ็บกายเพราะป่วยไข้โควิด เสมือนดังลูกศรพิษขบขย่ำ หากเสียสุขภาพจิตทรุดหนัก เจ็บดังศรสองซ้ำเสียบเข้ากลางทรวง